คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พันธกิจผลิตบัณฑิตด้านครุศาสตร์อุตสาหกรรม นักอุตสาหกรรม นักเทคโนโลยี นักบริหารการศึกษา นักวิจัย และนักวิชาการศึกษา ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ชำนาญวิชาชีพ และรับผิดชอบต่อสังคม พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาระบบบริหารจัดการบนรากฐานของหลักธรรมาภิบาล หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต คอบ สาขาวิชาสถาปัตยกรรม สาขาวิชาการออกแบบสภาพแวดล้อมภายใน สาขาวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีการออกแบบ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม สาขาวิชาครุศาสตร์เกษตร หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาวิชาบูรณาการนวัตกรรมเพื่อสินค้าและบริการ สร้างผู้นำในสายปฏิบัติการที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการปฏิบัติ สามารถค้นคว้าและบูรณาการความรู้ แก้ปัญหาอย่างมีระบบ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับปริญญาเอก หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ขยายขอบเขตการเรียนรู้ มุ่งมั่นก้าวไปสู่ระดับภูมิภาค โดยสำนักงานนานาชาติครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี เปิดสอนในหลักสูตรนานาชาติ ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา สนับสนุนเทคโนโลยีด้านการศึกษาพัฒนานวัตกรรม และผลิตสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย จัดพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่น ห้องทะเบียน โรงอาหาร สโมสรนักศึกษาและงานกิจการนักศึกษา ห้องผลิตสื่อ ห้องเพลินสเปซ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมทักษะและวัฒนธรรมในการประกอบอาชีพอย่างมีเอกลักษณ์และคุณภาพของบัณฑิตจากรุ่นสู่รุ่น เรียนครุศาสตร์ได้มากกว่าความเป็นครู